เริ่มต้นคดี The Icon Group คุณผู้ชมครับเราจับตากันนะครับคดีตอนนี้เดินหน้ามาสู่การเป็นคดีพิเศษภายใต้มือของ DSI จับตาว่าจะสามารถแจ้งข้อกล่าวหาซึ่งเกี่ยวข้องกับแชร์ลูกโซ่ได้หรือไม่หลังจากก่อนหน้านั้นเนี่ยหลังจากที่รับสำนวนมาจากตำรวจ DSI ก็ออกมาแสดงความมั่นใจว่าเข้าข่ายจะเป็นแชร์ลูกโซ่แต่ทำไมจนถึงปัจจุบันยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาแชร์ลูกโซ่ออกมานะครับเรื่องนี้มันจะต้องไปแข่งขันกับเวลาเนื่องจากฝากขังของ18ผู้ต้องหามันได้4ฝากตอนนี้ผ่านไป1ฝากแล้วเหลือ3ฝากจะทำทันหรือไม่ถ้าไม่ทันก็ต้องปล่อยตัวผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับดูความคืบหน้าจากทาง DSI คุณผู้ชมครับพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบในฐานะโฆษก DSI ร่วมกันเปิดเผยถึงความคืบหน้าครับภายหลังจากที่ DSI รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษตอนนี้ก็อยู่ในอำนาจของอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับโดยได้มีคำสั่งอนุมัติรับคดีและทำการสืบสวนสอบสวนตามพรบการสอบสวนคดีพิเศษปี 47 เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานรัฐจะต้องเชิญหน่วยงานอื่นมาร่วมสอบสวนในกรณีนี้ด้วยนะครับเพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายเกิดขึ้นครบทุกมิติและประชาชนผู้เสียหายได้รับประโยชน์สูงสุดส่วนกรณีความผิดแชร์ลูกโซ่หรือตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนนั้นอยู่ระหว่างการสืบสวนพยานหลักฐานครับด้านความเห็นจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหากการสอบสวนน่าเชื่อว่ามีการกระทำความผิดที่มีลักษณะเป็นการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนก็จะทำการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมได้ภายหลังตามข่าวที่เสนอไปก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของเงื่อนไขการจะเป็นแชร์ลูกโซ่หรือไม่เนี่ยเราเคยอธิบายกันไปแล้วตั้งแต่คดีนี้เนี่ยโด่งดังในช่วงแรกๆนะครับว่ามันมีอยู่3เงื่อนไขสำคัญครับ 1. การโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยมันมีหรือไม่และเป็นจำนวนเท่าไหร่ 2. การกำหนดผลประโยชน์ตอบแทนสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยที่กฎหมายกำหนดไหมและ 3 ครับไม่ได้ประกอบอาชีพการซื้อขายจริงเงินเนี่ยมันมาจากที่อื่นเพื่อเอามาจ่ายให้กับผู้เสียหายคือเงินไม่ได้มาจากการขายสินค้านะครับพูดง่ายๆเรื่องนี้เองสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเขากำหนดเอาไว้ซึ่งเราก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าถ้าติดตามเนชั่นทีวีมาตั้งแต่ต้นเนี่ยเราเคยให้ข้อมูลสำคัญไปว่าแหล่งข่าวระดับสูงในสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยเคยให้ข้อมูลกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนที่คดีมันยังอยู่ในมือตำรวจนะครับเขาก็ให้ข้อมูลว่ามันจะเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ได้จริงหรือเนื่องจากประเด็นสำคัญเลยคือเขามีสินค้าอันนี้แหละเป็นจุดชี้วัดเลยว่า DSI พอไปอยู่ในมือแล้วเนี่ย จะพิจารณาพฤติการอย่างไรที่จะเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ตามที่ DSI ให้ข้อมูลกันเอาไว้แต่ทั้งนี้คำถามก็คือตอนนี้นะได้ข่าวแว่วๆมาจาก DSI ว่าหนักใจครับสำหรับคดี The Icon Group เพราะมันมีเรื่องหนักใจอยู่สัก3เรื่องครับเรื่องแรกครับหมายจับที่ออกมาแล้วเนี่ยซึ่งออกเร็วนะคุมตัวผู้ต้องหาก็คุมกันตั้งแต่วันแรกไม่ให้ประกันตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นระยะเวลาฝากขังเนี่ยจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเริ่มสตาร์ทปุ๊บผู้ต้องขังเข้าคุกระยะฝากขังเริ่มเลยเหลือเวลาตอนนี้30กว่าวันนะ ถ้าเกิดฟ้องไม่ทันทั้งบอสพอและอีก17บอสจะเป็นอิสระ 2. ตอนนี้ยังไม่สามารถแจ้งข้อกล่าวหาแชร์ลูกโซ่ได้เลยครับข้อหาฉ้อโกงประชาชนต้องบอกว่าตอนนี้ที่18บอสโดนโทษมันน้อยกว่า สู้ให้หลุดง่ายกว่าสุดท้ายเอาผิดได้จริงหรือไม่แล้วเรื่องที่3การสอบปากคำผู้เสียหายยังไม่มีการเซ็นรับรองคำให้การจำนวนมากคดีเดินต่อไปไม่ได้ต้องนัดผู้เสียหายมาเซ็นรับรองหากไม่เซ็นหรือตามมาไม่ได้น้ำหนักคดีก็จะลดน้อยลงไปอีก ปัญหาของ The Icon ที่เกิดขึ้น DSI เขาเตรียมทางออกไว้อย่างไรบ้าง Nation TV เราก็ไปหาข้อมูล Exclusive มาให้คำตอบคือเขามีทางออกอยู่ฮะแต่ถ้าจะออกได้เนี่ยก็ต้องใช้กำลังภายในกันเยอะพอสมควร แหล่งข่าวระดับสูงในกระบวนการยุติธรรมตั้งข้อสังเกตเอาเรื่องแรกก่อนนะฮะ จะหลุดไหมจะรอดห้องขังไหมปัจจัยเนี้ยชัดที่สุดคือเวลาในการสอบสวนนะครับพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาหลักคือร่วมกันฉ้อโกงประชาชนตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 343 อัตราโทษจำคุกสูงสุด7ปี คดีที่อัตราโทษจำคุกสูงสุดไม่เกิน10ปีเขาจะฝากได้4ฝากครั้งละ12วันเพราะฉะนั้นเคสนี้โดน48วัน พนักงานสอบสวนมีระยะเวลาในการทำสำนวนจำกัดมากครับไหนจะต้องส่งสำนวนไปให้พนักงานอัยการพิจารณาสั่งคดีอีกรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน48วันนะครับตอนนี้ผ่านมา1ฝากแล้ว ต่อมาเมื่อถึงขั้นอัยการเขาก็จะต้องใช้เวลาในการพิจารณาและอ่านสำนวนว่าจะมีความเห็นสั่งฟ้องหรือไม่ เลยสรุปในเรื่องกวนใจเรื่องแรกโอกาสที่จะทำสำนวนเกินระยะเวลา48วันมีฮะ และอาจจะต้องปล่อยขาด โดยตัวผู้ต้องหาเป็นภาษากฎหมายนะครับคือปล่อยตัวเพราะฟ้องไม่ทันเพราะเกินระยะเวลาควบคุมตัวทางกฎหมาย ขณะเดียวกันตอนนี้เกมจากฝ่ายทนายบอสพอมีปัญหาด้านเทคนิคเกิดขึ้นจากการต่อสู้คดีของเขา โดยเขาอ้างประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 134 บังคับให้พนักงานสอบสวนต้องสอบพยานฝ่ายผู้ต้องหาด้วย แล้วเมื่อวานคุณผู้ชมจำได้ไหมคุณวิทูลเก่งงานอ้างพยาน 2,000 ปากฮะ 2,000 ปากซึ่งหากพนักงานสอบสวนไม่ทำตามที่ทนายวิทูลร้องขอมีสิทธิ์โดนดำเนินคดีมาตรา 157 ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เข้าไปอีกด้วย นี่2เรื่องแล้วนะฮะเรื่องที่3ครับจะแจ้งข้อหาเพิ่มได้ไหมเรื่องแชร์ลูกโซ่เนี่ยพรก.อันเป็นการกู้ยืมเงินประชาชนอัตราโทษจะสูงขึ้นนะอันนั้น7แต่อันนี้10ครับขยายระยะเวลาฝากขังได้รวม7ฝาก84วันแต่มันติดปัญหาคือตอนนี้ DSI ก็ยังไม่กล้าเลยครับที่จะแจ้งข้อกล่าวหานี้ต้องรอให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังยืนยันพฤติการนี้ก่อนนะครับขณะเดียวกันตอนนี้เรื่องเฉพาะหน้าคือการระดม ผู้เสียหายให้มาเซ็นรับรองคำให้การเพราะเห็นว่าสอบผู้เสียหายกันไปหลายปากแล้วและประเด็นผู้เสียหายที่ไม่เซ็นรับรองคำให้การจำนวนมากเนี่ยทางแก้ก็คือกำลังพลของตำรวจนี่แหละจะต้องไปตามผู้เสียหายมาเซ็นรับรองคำให้การให้ได้นี่แหละฮะเป็นความหนักใจและเป็นช่องโหว่ช่องว่างในทางกฎหมายที่อาจจะทำให้18บอสหลุดรอดจากการคุมขังได้ถ้าเกิดทำสำนวนไม่ทันเพราะข้อสำคัญตอนนี้คือเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า DSI ยังไม่กล้าที่จะแจ้งข้อกล่าวหานี้นะครับขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวที่ The Icon Group วันนี้ปิดสำนักงานชั่วคราวนะครับโดยตอนแรกที่มีการเคลื่อนไหวออกมาเนี่ยหลายคนก็กังวลว่าเอ๊ะทำไมถึงปิดสำนักงานจะดำเนินการอะไรต่อไปหรือเปล่าเนี่ยฮะประกาศปิดสำนักงานชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 1 เป็นต้นไปตัวแทนจำหน่ายเบิกสินค้าได้ที่ตึก The Icon House Cafe ด้านทนายวิทูลเก่งงานทนายความบอสพอเมื่อเช้าก็เข้าให้การเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนเกี่ยวกับกรณีไฟล์เสียงนักร้องเรียนกอไก่แล้วก็บอกว่าที่ต้องมีการปิดตึกชั่วคราวเนี่ยนะครับไม่ได้มีอะไรนะฮะไม่ได้กระทบกับการดำเนินกิจการขณะนี้โรงงานยังคงผลิตสินค้าเพื่อส่งให้ลูกค้าตามออเดอร์เชื่อว่าไม่กระทบภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือแม้บัญชีของบริษัทถูกอายัดก็ตามนะครับเขาก็มีกระบวนการที่จะช่วยตัวแทนของเขาต่อไปได้ ขณะเดียวกันทนายความอีกชุดหนึ่งครับก็เดินหน้าเอาผิด ทางพยานเท็จและคุณเอกภพสายไหมต้องรอดนะครับในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์เนื่องจากคุณเอกภพโพสต์ผ่าน Facebook และพยานเท็จที่นำมาให้การกับตำรวจในข้อหาหมิ่นประมาทซึ่งขณะนี้ก็ทราบชื่อแล้วแล้วก็จะเดินหน้าเอาผิดทั้งคู่นี้อย่างเต็มที่นี่เป็นความเคลื่อนไหวในส่วนของคดี The Icon Group ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าหนักใจทีเดียวเพราะเนื่องจากผู้เสียหายค่อนข้างมากและตอนนี้ความหวังทั้งหมดก็ฝากเอาไว้ที่พนักงานสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ด้วยนะครับขอตัดภาพไปดูวันนี้เนี่ยถ้าต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์แห่งวันก็คือเหตุการณ์นี้ที่ทนายธรรมราชสารปัญญาทนายความชื่อดังที่รับผิดชอบในคดีเชื่อมจิตคือเป็นทนายให้กับฝ่ายกลุ่มเชื่อมจิตเขาเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็เดินทางจะไปแจ้งความอาจารย์เบียร์ตื่นธรรมในข้อหาอะไรก็ไม่รู้แหละแต่มีความรู้สึกว่าเขาไปเหยียดหยามศาสนาจังหวะที่ยืนให้สัมภาษณ์ก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นเนื่องจากมีชายอายุ 28 ปี พุ่งเข้ามาตบใส่หน้าของทนายธรรมราชไปดูจังหวะนี้หน่อยครับ
ผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้ เฮ้ยจับไว้จับไว้
โอ้โหนี่ภาพเหตุการณ์มันย้อนกลับมาเหมือนก่อนหน้านี้ที่คุณศรีสุวรรณจรรยานะครับโดนต่อย
ผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้
หน้าสำนักงานหนึ่งเหมือนกันเนี่ยล่าสุดทนายธรรมราชก็โดนชายอายุ 28 ปีบุกเข้าไปตบระหว่างยืนแถลงข่าวฮะสอบถามคนก่อเหตุชื่อนายจารุเวศพงษ์ชวีอายุ 28 ปี ไปตบเขาทำไมก็บอกเลยว่าลงมือชกต่อยทนายธรรมราชเนี่ยคนเดียวนะไม่มีใครเกี่ยวข้อง คนที่มาด้วยกันอีก2คนไม่ได้ร่วมก่อเหตุด้วยมาด้วยกันเท่านั้นสาเหตุที่ลงมือก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ตนเคยเห็นทนายธรรมราชโพสต์ข้อความพาดพิงเรื่องเกี่ยวกับศาสนามุสลิมด้วยความที่ตนเองมีภรรยาเป็นคนนับถือศาสนาอิสลามจึงเกิดความไม่พอใจตั้งใจมาวันนี้เพื่อจะมาถามทนายธรรมราชถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ทนายธรรมราชไม่ยอมตอบจึงเกิดโมโหตัดสินใจทำร้ายร่างกายอ่ะนี่นะครับเขาบอกว่าไม่ได้แค้นอะไรกับส่วนตัวหรอกแต่ไปเสียดสีไปเหยียดหยามศาสนาของเขานะฮะศาสนาของภรรยาของเขาเนี่ยนะครับหลังจากเหตุการณ์ทนายธรรมราชก็ออกมาให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าเนี่ยจะบอกว่าทำคนเดียวไม่ถูกนะเพราะมาด้วยกันอีก2คนนะคนที่ทำร้ายตัวเองเข้าห้องขังไปแล้ว และยืนยันว่าไม่รู้จักกลุ่มคนเหล่านี้มาก่อนส่วนจะเป็นใครนั้นให้ตำรวจขยายผลว่าเป็นคนจากกลุ่มไหน
เดี๋ยวเขาจะได้รู้ว่าไอ้ที่
แล้วเดี๋ยวต้องดู ว่าใครอยู่เบื้องหลังหรือสั่งการมาหรือไม่ขอประนามคนกลุ่มนี้เรียกว่าเป็นหมาลอบกัดนะ
ประเมินไว้ก่อนเพราะผมก็เมื่อสักครู่ก็เกิดเหตุการณ์ตามที่เห็นนะครับก็คือพวกครับ เขาเรียกว่าต่อยที่เผลอ ก็เดี๋ยวยังไม่ได้สอบสวนตอนนี้ขังบอกให้ตำรวจขังไว้แล้วครับ ขังไว้แล้วก็เดี๋ยวว่ากัน ก็3ครับ คือเบื้องต้นเนี่ย3นะครับก็คือมีคนที่พุ่งเข้ามาที่ชกผมคนแรกคนหนึ่งใช่ไหมครับก็อยู่ในห้องขังแต่อีก2คนนี้ยังคลุมเครืออยู่ว่า ชุลมุนนะครับก็เดี๋ยวว่ากันก็เต็มที่ครับแพ่งอาญาคือไอ้หมัดเดียวของเขาเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าหลังจากนี้เขาจะเจออะไรนะครับพี่น้องผมไม่ยอมแน่นอน พี่น้องผมไม่ยอมแน่นอนตอนนี้ขังแล้วครับผมเอาเต็มที่ครับอย่ามาชกหน้าสื่อแล้วหลังบ้านมาเคลียร์กับผมไม่มีทาง เดี๋ยวเขาจะได้รู้ว่าไอ้ที่เขาทำพฤติการแบบนี้สิ่งที่เขาจะเจอต่อไปจากนี้ เขาจะเจออะไรบ้าง
แสดงว่าคิดว่าอาจจะมีคนจ้างมาไหม
ผมก็ต้องประเมินไว้ก่อนเพราะผมกับเขาไม่รู้จักกัน
ครับ
ใครจ้างมาก็รับไม่ไหวนะครับรับให้ไหวแล้วกัน ก็ตอนนี้ยังไม่ได้สงสัยใครเป็นพิเศษแต่ว่าตอนนี้ก็คือคนที่มาชกเมื่อกี้ใช่ไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าหมารอบกัด คล้ายๆกันพฤติการมันคล้ายๆคือมาชกจากข้างหลังนะครับ
เคยคุ้นหน้าคุ้นตามาก่อนไหม
ไม่รู้จักเลยไม่รู้จักเลย
ยืนยันไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักเลย
ทนายธรรมราชบอกจะให้ตำรวจตรวจสอบมือถือของผู้ก่อเหตุว่ามีการพูดคุยกับใครหรือรับงานใครมาหรือไม่หรือมีการเตรียมการมาหรือเปล่าอยากจะบอกว่าคนที่ใจร้อนมักจะนอนที่แคบตัวเองเคยโดนลอบยิงมาแล้วเรื่องแค่นี้ไม่สามารถทำอะไรตัวเองได้และมาทำแบบนี้โคตรจะไม่แมนสำหรับอาการล่าสุดเนี่ยจากการสัมภาษณ์เราก็จะเห็นใบหน้าด้านขวาเนี่ยเป็นรอยมือเลยนะครับเนื่องจากถูกตบไปอย่างแรงตาข้างซ้ายเนี่ยมีอาการแดงขณะเดียวกันตัวเองก็บอกว่าคอเคล็ดด้วยเนื่องจากมีคนเข้ามาล็อกคอตัวเองอย่างรุนแรงนะครับความจริงแล้วทนายธรรมราชบอกว่าตนเนี่ยจะเอาคืนก็ได้นะแล้วก็อ้างว่าบันดาลโทสะแต่เลือกที่จะไม่ทำเพราะตัวเองไม่มีเจตนาจะเอาคืนแต่บอกให้จับเอาไว้เพราะไม่อยากให้หนีตอนนี้ได้รับบาดเจ็บซึ่งถือว่าดวงตาเป็นอวัยวะสำคัญจะไปตรวจที่โรงพยาบาลและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปขณะเดียวกันที่บอกว่าตัวเองจัดฉากเรื่องนี้ขึ้นมาทนายธรรมราชก็บอกว่ามีแต่คนบ้าเท่านั้นที่คิดว่าตัวเองเป็นคนจัดฉากเรื่องนี้นะครับภายใต้ความคิดว่าใครจะอยู่เบื้องหลังคนก่อเหตุนั้นเนี่ยทางส่วนของทนายธรรมราชก็อาจจะคิดได้เนื่องจากถ้าเราไปย้อนดูประวัติคุณผู้ชมทนายธรรมราชเนี่ยมีประวัติเขาเรียกว่าวิวาทะศึกหลายด้านเหลือเกินกับคนที่เป็นศัตรูในทางโลกสังคมของเขาเนี่ย คุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยมีวิวาทะกันมาโดยตลอดจากกรณีเชื่อมจิตล่าสุดก็กล่าวหาว่าคุณหนุ่มกรรชัยมีส่วนในการโปรโมท ในคดีดิไอคอนก่อนหน้านี้เคยมีคดีขึ้นโรงขึ้นศาลกันสุดท้ายทนายธรรมราชแพ้คดีนะครับ ยังไปโต้เถียงกับคุณแพรรี่ไพรวันวรรณบุตรโต้เถียงกันไปมาโดยเฉพาะเรื่องพระพุทธศาสนา นักแสดงนะครับขณะเดียวกันเนี่ยตัวทนายธรรมราชก็มักจะแสดงความเห็นดูหมิ่นใส่แพรรี่ว่าเนี่ยเป็นพระแล้วสึกออกมาอยู่ๆมาแต่งหญิงเนี่ยแล้วจะไปเชื่อเขาได้ยังไงพูดแบบนี้เป็นต้นนะครับยังมีคุณอี้แทนคุณจิตอิสระโต้เถียงกันระหว่างให้สัมภาษณ์ที่สภาทนายความและสุดท้ายล่าสุดอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ถึงขั้นเดินทางมาแจ้งความกล่าวหาอาจารย์เบียร์ปมว่าอาจารย์เบียร์ไปเหยียดหยามสารวัตรเป็นการเหยียบย่ำศาสนาจนนำมาสู่การเกิดเหตุถูกตบเข้าไปจังๆวันนี้เนี่ยนะครับ เรื่องของคนตื่นธรรมอาจารย์เบียร์นะครับวันนี้ให้สัมภาษณ์เปิดเผยกับรายการโหนกระแสยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนส่งใครไปทำร้ายนายธรรมราชตนพอทราบมาบ้างว่าตอนนั้นที่ออกรายการมีประเด็นที่ทำให้หลายคนไม่พอใจจนถึงขั้นไปแจ้งความแต่ตนยืนยันว่าเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์ไม่มีเจตนาไปตำหนิหรือห้ามในการก่อสร้างแต่ต้องรู้จักพอดีพอประมาณในการก่อสร้างตนไม่ได้ใช้ใครไปทำร้าย คู่กรณีอีกคนหนึ่งคุณไพรวรรณวรรณบุตรหรือแพรรี่มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงตาธีระจะอยากผลักดิฉันตกเก้าอี้ในรายการแต่ดิฉันก็ไม่เห็นด้วยกับการที่นางโดนต่อยเมื่อวานนี้และถึงธรรมราชจะชอบใจกับการที่ดิฉันถูกกระชากวิกแต่ดิฉันก็ไม่เห็นด้วยกับการที่นางโดนตบในวันนี้เช่นกันรู้ซึ้งยังคะว่าความรุนแรงมันน่ารังเกียจขนาดไหนปิดท้ายที่ความเห็นอีกหนึ่งคนซึ่งน่าสนใจทีเดียวคุณผู้ชมครับ อาจารย์จตุรงค์จงอาสานักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนาก็เป็นหนึ่งในคู่กรณีที่โดนทนายธรรมราชฟ้องนะครับแสดงความเห็นว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคงเป็นความแค้นส่วนตัวในมุมของตนเองไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงหรือการใช้กำลังแต่อยากตั้งคำถามกลับว่าการที่ทนายธรรมราชเจ็บตัวแค่เพลี้ยเดียวเนี่ยกับคนที่เขาเจ็บจากการไต่สวนมูลฟ้องนะครับถ้าไต่สวนไม่ทันก็ติดคุกอยู่ใต้ถุนศาลอัยการศาลนัดกันไม่รู้กี่นัดเสียเวลาค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่อะไรสารพัดจากการต้องรับมือกับคดีเขาเจ็บเขาเลือดไหลตลอดระหว่างทางที่ต่อสู้โดยคนแบบธรรมราชที่ชอบฟ้องแบบส่งเดชฟ้องอะไรก็ไม่รู้ ตนถามว่าใครบาดเจ็บมากกว่ากันใครต้องถูกเยียวยามากกว่ากันอยากฝากธรรมราชว่าอะไรที่พลาดมาแล้วก็แล้วไปอยากจะให้ธรรมราชปรับปรุงตัวใหม่ตราบใดที่คุณยังใช้สิทธิ์ทางศาลอย่างพร่ำเพรื่อแบบนี้อีกก็ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงมีคนตัดสินใจโดยไม่รอกระบวนการตัดสินทางศาลเพราะเขาไม่ทนกับกระบวนการยุติธรรมและเขาก็อาจจะรอไม่ได้แบบที่ตนรอหมายความว่าเขาก็เคยมีคดีฟ้องกันเนี่ยนะครับสุดท้ายปิดท้ายว่าตนไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงแต่มูลเหตุที่มันเกิดขึ้นมันเพราะปากของใครล่ะมันเพราะการใช้สิทธิ์ทางศาลพร่ำเพรื่อจากใครจึงอยากจะฝากเอาไว้นะครับ